แล้วนะครับมาถึงแล้วครับยอดแอดระดับประเทศ ยอดแอดระดับประเทศนะครับอเล็ก ยอดยุทธมวยไทย ฝรั่งเศสใช่ไหมยุทธฝรั่งเศสใช่ไหม
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับฝรั่งเศสอ่ะหลังจากที่แพ้ขุนเดชขุนกันเนี่ยหัวหน้าคณะมาเองพันมือเอง เหมือนกับไฟที่แล้วอ่ะ แล้วเป็นไงหลังจากที่แพ้ครั้งที่แล้ว
ก็
กลับไปซ้อมกี่วันยุทธ
ซ้อมช่วงนี้ซ้อมเยอะหน่อยครับช่วงนี้
นะ
เที่ยวนี้ซ้อมเยอะกว่าเที่ยวก่อนครับ
ซ้อมเยอะกว่าเที่ยวก่อนนะซ้อมที่สมุยนะเหมือนเดิมนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
อ่า อ่ะเป็นไงบ้างมีอะไรจะฝากแฟนมวยไหม
อ่าช่วยเชียร์ด้วยนะครับอ่าคู่สี่ครับจะเป็นกำลังใจให้ เด็กฝรั่งหน่อยนะครับ
<laughs> ก็ไม่เคยมาต่อยอ้อมน้อยเหมือนกัน
ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
อ่านั่งอยู่ใกล้ๆนู่นน่ะของเจ้าเบลเห็นนะเช็ดเนื้อเช็ดตัวอยู่ตรงนั้นน่ะของเจ้าเบลนั่นน่ะแรงฤทธิ์ อ่าอเล็กมาต่อยอ้อมน้อยครั้งแรกนะครับต่อยออกตู้ช่องสามอืม
ครั้งแรกครับครั้งแรก ครับ
ครับ อ่าอเล็กมีอะไรจะพูดไหม
Anything anything to say?
อเล็ก
Euh, for French.
Yeah. French?
Euh, regardez sur Channel trois et je vais gagner.
มันว่าไงแปล
What you saying? What you saying?
C'est Look in Channel three.
อ๋อก็บอกว่าอ่าดูเขาชกช่องสามด้วยแล้วก็ อ่าชกให้ชกเต็มที่ชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าโอเคนะครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับผม